โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Date A Live เช่นเคยนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การเล่นเกมนี้เล่นยังไงให้โหด เล่นยังไงให้คุ้ม เล่นยังไงให้เก่ง เล่นยังไงให้ สุ่มกาชาโหดนะฮะ เอาจริงๆก็ มันก็แล้วแต่คนนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น2ประมาณ3สายหลักๆอะ อย่างแรกคือสายฟรีฟรีแบบ ฟรีแบบฟรีจริงๆอะ ฟรีแบบ ประจำเดือนก็ไม่เติม บัตรรายวันก็ไม่เติมอะไรเงี้ย สายนี้ส่วนมากเนี่ยเขาจะเข้ามาหาเพชรกิจกรรมไว้เฉยๆ แล้วก็ดองไว้เป็นหมื่น สองหมื่น สามหมื่น เพื่อเอาการันตีเลยนะครับ แล้วก็ ดองตัวใดตัวหนึ่งขึ้น EX ไปเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะได้เจอแบบ คนโพสต์อวดบางอีเวนท์ที่แบบตัวละคร limited มาอะไรเงี้ย เขาก็จะโพสต์โชว์ว่า เฮ้ยเนี่ยสายฟรีขึ้น EX ได้ โอ้โห ปานครบด้วยนะ เป็นไง ดองมา3 4 5 เดือนอะไรก็ว่าไป ซึ่งสายนี้เนี่ยก็ ทำได้นะครับ แต่จริงๆผมเป็นคนที่ทำอะไรแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าผม ไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่ เพราะว่า ใจผมก็อยากจะเก็บให้ได้ครบทุกตัวด้วยนะ แล้วก็พร้อมทั้งคือแบบ ใช้หมื่นแบบกาชงกาชาไปก็กระไรอยู่ <laughs> ก็เลยแบบไม่ใช่สายดองเท่าไหร่ เพราะนั้น ก็ ผมก็เลยไม่ใช่สายนี้ สายที่2ก็คือสายปานกลางก็คือสายเติมบางส่วนแล้วก็ <coughs> จะว่าอย่างไงดี ก็ เติมบ้างไม่เติมบ้างตามกิจกรรมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ซื้อบัตรประจำเดือนกับซื้อเขาเรียกว่าอะไร Battle Pass นะครับผม Battle Pass เนี่ยถามว่าคุ้มไหม ขอสารภาพเลยว่าคุ้มอยู่นะครับผม เนื่องจากเม็ดกาชาเนี่ย เกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะ ประมาณ 10 เม็ดเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 400 นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย ถ้าเราเติมสุ่มไปเนี่ยก็ได้เม็ดกาชาเยอะนะฮะ ได้เท่าไหร่ ได้ตกอยู่ที่ 8 อันนะครับ ซึ่งมันก็จะได้พวกคอสตูมทองอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ถามว่ามันเอาไปทำอะไรได้ก็เอามาตั้งโชว์ในหน้าจอดีๆนี่แหละ แต่ใครที่ไม่ใช่สายสะสมเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลดก็ได้เนาะ จะเก็บของฟรีก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ถามว่าปลดแล้วคุ้มไหมค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ทรัพยากรที่ได้จากการปลด Battle Pass อันนี้ผมยังไม่ได้ปลดนะ เพราะว่า Level Battle Pass ยังไม่ได้ไกลพอ แต่ปลด <laughs> Battle Pass มา 3 วันเมื่อ 15 เองนะ <laughs> ก็ จะมี Battle Pass นะครับ ที่ น่าเติมสำหรับสายแบบเติมบ้าง เติมได้หรือเติมไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ จะมีบัตรประจำเดือนอีก1ชิ้นนะครับ ที่ คุ้ม นะ ก็มันจะเป็น login นะครับ ได้ 60 ข้าวปั้นแล้วก็ 60 เพชรนะครับ ซึ่ง ก็ มีเหรียญด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยก็จะมี ให้แลกพวก costume นะครับ อย่างเช่น costume โคโทริหรือว่าเป็น costume นัตสึมินะครับผม มีส่วนลดแล้วก็พวกอย่างอื่นนะครับ มีกรอบรูปประจำเดือนให้ด้วยในทุกเดือนนะครับ ทุกต้นเดือนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยน เป็นของเดือนนั้นๆนะครับ ก็สามารถซื้อได้สะสมกันได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ขอบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้ม ปกติมันประมาณ100ไม่มั่นใจว่า159หรือ179นะ แต่มันลดนะครับ ถ้าหากว่าเราซื้อแบบต่อเวลาเอาอัตโนมัติ มันก็จะลดไป1ดอลลาร์ก็ลดไป35บาท เป็นอะไรที่โอเคมากๆ มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ต่อ reset ทุกวันจันทร์ก็คือไอ้สุ่มกาชาเนี่ย ปกติมันใช้1,800ก็ซื้อแค่ในราคา1,500ได้ด้วย เป็นอะไรที่ดี แล้วก็7วันสุดท้ายก่อนสิ้นเดือนเนี่ยข้าวปั้นกับเพชรเนี่ย มันจะพุ่งคูณ2ไป120นะครับ ซึ่งมันจะเป็นช่วงที่ แบบได้เพชรได้กำไรที่ดีมากนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สมควรมีไว้ สำหรับใครที่ สายดองจริงๆก็สมควรมีไว้นะครับ เพราะว่ามันให้เพชรในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะต่อวันนะครับ โอเคมาพูดถึง wish card นะครับ wish card อันนี้ ถามว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมไม่จำเป็นนะ แต่สำหรับใครที่ต้องการที่จะเร่งเวลเร่งอย่างอื่นนะครับ เร่งให้เราได้ตัวละครไวขึ้นเร่งเวลเนี่ย ก็สมควรมีไว้ เพราะว่ามันประหยัดในหลาย ๆ อย่างนะครับผม อย่างแรกก็คือเราสามารถซื้อ stamina นะครับ ในราคา 25 เพชรเนี่ย ที่เติม stamina ได้ 60 ก้อนเนี่ย ได้ 60 ข้าวปั้นเนี่ย <laughs> ได้เพิ่มอีก1รอบนะครับ ปกติเนี่ยมันจะซื้อ 25 เพชรเนี่ยได้ 2 รอบนะครับ แล้วเราก็มี ในส่วนของการ์ดนี้อยู่เนี่ย ก็จะเพิ่มอีก1รอบนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขออันนี้กัน โอเคไม่เกี่ยวช่างมันแล้วลืมบอกไอ้บัตรอันนี้ไปบัตรประจำเดือนเนี่ย ยังมีข้อดีอีกอยู่นะครับ ก็คือ เวลาเล่น theater เนี่ยจะสามารถลงเพิ่มได้นะครับ อีก1รอบก็คือปกติลง3ได้สูงสุด3รอบนะครับ theater เนี่ยก็จะบวก1ให้เรานะครับ พร้อม พวก Rune Stone Reward เนี่ยก็จะบวก1ด้วยนะครับ อีกทั้งเนี่ยทุกๆ48ชั่วโมงนะครับ เราจะสามารถสุ่ม กาชา ในหมวด Hard Summon นะครับ ได้ฟรี1ครั้งทุก48ชั่วโมง ก็คือทุก2วันนะครับ เราจะสามารถเลือกหมวดได้ว่าจะสุ่มในตัวของตัวละครหรือเซฟิล่า เป็นอะไรที่น่าจะดีที่เรามาโฆษณาหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็พวก Hard Mode Hell Mode เนี่ยก็ลงเพิ่มได้อีก1รอบนะครับ ปกติลงสูงสุด3รอบเช่นกัน ก็จะลงได้4นะครับ แล้วก็ สามารถเร่ง speed ทำงาน ได้1ชั่วโมง1ครั้งต่อวัน อารมณ์ประมาณนี้ ส่วนของ Week เนี่ยจะเป็น พวก online Instance เนี่ยสามารถลงเพิ่มได้อีก1รอบนะครับฟรี แล้วก็สามารถกด Refresh Fragment ใน Store นะครับ ก็จะเป็น หน้านี้นะครับ สามารถกดโดยไม่เสีย10เพชรฟรี1รอบ นะครับอารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็ พวก เซฟิล่าเนี่ยที่ใช้สมุดในการอัญเชิญนะครับ พวกนี้นะ เผื่อใครไม่เคยรู้จัก ก็จะสามารถกด complete ก็คือแบบเร่งให้มันเสร็จเลยเนี่ย ได้1รอบนะครับ ก็คือแบบ เรากดไปกี่อันเนี่ยก็ตามเนี่ย สมมุติว่า เรากดไปแบบแถวหนึ่ง ทุกอันเลยนะครับ เราสามารถกด complete ให้มันเสร็จหมดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมง ที่ต้องใช้เวลารอก็ตาม <laughs> แต่ก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะอันนี้ เสียทีละ20,000นะฮะ แล้วก็ เวลาเราเล่น online battle เนี่ย เราจะสามารถทุบได้1รอบด้วยนะ ก็ไออันที่2แล้ว แล้วก็พวก Hard Mode Hell Mode นะครับ ลงเพิ่มได้1รอบ ถ้าหากว่ารวมกับ การ์ดประจำเดือนเนี่ย ก็จะลงได้ วันละ5รอบเลยสำหรับด่านนั้นๆ ซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยเร่งได้ชิ้นส่วนในด่านนั้นๆเนี่ยมากขึ้นนะครับ แต่ก็มีข้อเสียก็คือเราก็ต้องเสียพวก stamina อะไรเยอะขึ้นเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ปกติก็ลง3รอบเสียแค่36ไง แต่ต้องลง5รอบก็เสีย60ไป โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไร อันนี้สำหรับสาย ปานกลางเนี่ยก็จะเติมมาลงประมาณนี้ หรือไม่ก็ จะมีอีกอย่างก็คือ พวกโปรโมชั่นที่มันมาตามอีเวนต์นะครับ มันก็จะมี พวกแบบเติม1ดอลลาร์ก็จะได้พวกสุ่มนะครับ 50 เพชรอะไรเงี้ย อะไรก็ว่าไป ประมาณ3ดอลลาร์ก็มี5ดอลลาร์ก็มี จะเติมเกมปิดกระปอยรับรางวัลไปก็ได้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ เช่นอันนี้ก็ของผมก็มีเติมดูบ้างนะฮะ แต่ก็ ไม่ได้เยอะเพราะว่าอีเวนต์นี้มันก็เกลือนะฮะ เกลืออีกแล้ว โอเค ต่อไปก็คือสายประวาน สายประวานนี่ เป็นสายที่ง่ายที่สุดแล้วมั้ง ก็คือแบบเก่งง่ายสุดละ สายประวานก็คือแบบ อยากได้อะไรก็เติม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  อยากได้สุ่มได้ตัวละครก็เติมเติมเติม มันมีอะไรให้เร่งเยอะนะครับ สายประวาน ก็ สายประวานขอไม่พูดถึงกันแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายนั้น ผมเป็นสายกลางนะ แต่บางครั้งก็พลิกผันไปปลาวานได้ ถ้าหากว่าอยากอันนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีตังค์แหละ <laughs> โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงว่าวันนึงเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เข้าเกมมาเนี่ย สิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็คือ quest ประจำวันนะครับ quest ประจำวันเนี่ยต้องทำให้หมด พยายามทำให้หมดนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือลง story 3ครั้ง daily เอ้ daily นะครับ แล้วก็ อัพเซวิล่าทำงาน2ครั้ง raid 1ครั้ง ลง theater 1ครั้ง ลง rune 1ครั้ง เล่นออนไลน์ instance 3ครั้งนะครับ รับไอ reward lost tail นะครับ ไอท้าทายกับสปิริต3รอบอะ1ครั้งนะครับ แล้วก็เคลียร์ spirit trial 1ครั้ง แล้วก็ challenge คูเบล1ครั้ง เนี่ย อันนี้ก็พยายามทำให้หมด ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายกึ่งฟรีหรือไม่ก็สาย ประวานสายประวานจะไม่เล่นก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าสายฟรีกับสายกึ่งฟรีเนี่ยควรจะเล่นไว้ เพราะว่า รางวัลที่มันได้โดยรวมจากตรงนี้เนี่ยมันก็คือ30เพชรนะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งรายได้ที่เราจะได้ในการเอาไปสุ่มกาชา นะครับผม โอเค ก็ พวกนี้เนี่ยก็จะมีพวกระบบ auto ผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟ2มีหรือยัง อันนี้เป็นระบบ auto ลงให้นะครับ เช่นผมอยากจะลงคูบีเอลเนี่ยผมก็กดเลยแวบมันก็เล่นให้เลย ผมก็ไม่ต้องทำอะไร โอเค ก็มาถึง login ประจำวันก่อนแล้วกัน <coughs> login ประจำวันก็ไม่มี แล้วก็รับไป เบนโตะนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเวลา เซิร์ฟ2มันเหมือนกับเซิร์ฟแรกไหม มันจะมีเวลารับอยู่2ช่วงนะครับ ก็คือช่วง ประมาณ9โมงเช้า8โมงเช้าเนี่ยของเรา แล้วก็ช่วงเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนเนี่ย มันจะมี2ช่วงที่เราจะได้เข้าปั้นฟรีนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ไม่จำเป็นต้องตื่นมารับก็ได้ มันก็ไม่ได้สำคัญมากนะครับ โอเค ต่อไปที่เราต้องทำอะไรอีกนะครับ ก็คือลงกิน ถามว่ากินเนี่ยเป็นอะไรที่ จำเป็นต้องมีไหม พูดเลยว่าสำหรับผมเนี่ยผมว่าจำเป็นต้องมี ก็คืออย่างแรกเนี่ยมันก็มีพวกสินค้าอะไรให้เราแลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปานเซต Holy นะครับ เซตนี้ก็เป็นเซตที่ สายไม่ฟรีเนี่ยก็ควรจะหาไว้ เพราะมันก็เอามาทดแทนหลายๆปานได้นะครับ แล้วก็มีเซต fairy ให้สาย sup นะครับ สายแบบ จะ sup อย่างเดียวอะ <laughs> ไม่ทำ damage แล้วก็มีชุดนะครับ ในส่วนของ dance party กับ จาริส พาเลตหรือเปล่า ก็จะเป็นชุดของคังกุยะกับยูซุรุนะครับผม เป็นอะไรที่ สมควรมีติด ID ไว้ เป็นอะไรที่น่าจะดีนะครับผม อีกทั้งเนี่ย เวลาแต้มกิวเนี่ย ถึง reward เนี่ย เราก็จะได้เพชรฟรี100 1,000ด้วยนะครับไม่100ไม่ใช่1,000ถ้า1,000นี่หกเกินไป โอเค ก็แต้มกิวก็เอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้มากมายนะครับผม ก็สมควรที่จะหาไว้ โอเค ต่อไป อะไรต่อ มาดูกันในส่วนของอันนี้กันละกัน ก็คือลง story ก็ ถ้าหากว่าเราจะหาตัวอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะ ไปเล่นให้มันแบบ ครบๆ เช่นตอนนี้ผมกำลังหาโอริกามิอยู่ใช่ไหม ช่วงนี้ก็มีคนขอโอริกามิร่าง Angel ด้วย ผมก็ กำลังพยายามปั้นอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ลง มันครบทุกรอบเลยอันนี้5รอบผมก็ลงเรียบร้อย แล้วก็ อันนี้ผม5รอบผมก็ลงเรียบร้อย พยายามหาเศษทุกวันนะครับ ก็ตอนนี้ได้89เศษ ตอนนี้อยู่ที่ SS นะครับกำลังจะขึ้น Triple S ก็ค่อนข้างที่จะนาน ก็สมควรที่จะมาลงหาไว้ให้ได้ทุกวันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ตัวละครตัวใหม่ หรืออยากจะอัพตัวเกรดตัวละครเนี่ยก็ ไปลงบทนั้นๆ แล้วก็หาให้ได้ทุกวันนะครับ มันจะได้เร่งความเร็ว ต่อไปเป็นในส่วนของ Go นะครับ ตัง Keep Check แล้วก็ XP แล้วก็ Player หรือเปล่า สิ่งที่ในหมวดนี้เนี่ย สมควรที่จะต้องลงทุกวันเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ3อย่าง ก็คืออย่างแรกก็คือทองนะครับ ทองเนี่ยจำเป็นมากเพราะว่าการอัพตัวละครตัวใดสักตัวเนี่ย ขึ้นพวก EX เนี่ยใช้ประมาณหลายล้านเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ <coughs> หายาก <laughs> กว่าจะเก็บได้ทีนี่ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ แล้วก็ Keep Check Cash อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเข้าโหมด เข้าในเซิร์ฟ2หรือยัง แต่มันเป็นการเก็บพวกอัพ Keep Check นะครับ พวกนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ขยันลงจริงๆเนี่ย แทบจะไม่ค่อยหาได้เลยพวกเนี้ย เราจะอัพ Keep Check ได้ช้ามาก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อัพ Keep Check ช้าเนี่ย ทำให้ตัวเรา BP น้อยเนี่ย <laughs> สมุด EXP แม้ว่าตัวละครของคุณเนี่ยจะ EXP ตันแล้วก็ตาม ก็สมควรจะหาไว้ เพราะว่า ผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟ2มีหรือยัง แต่เซิร์ฟแรกเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีอัพ Covenant นะครับ ซึ่ง Covenant เนี่ย มันจำเป็นต้องใช้สมุดอัพ EXP ในการอัพนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้ มันก็จะเอาไปอัพ ในส่วนของค่านะครับ ค่าที่จะเสริมให้ตัวของสปิริตทุกตัวที่เรามีนะครับ ที่เราใช้ เช่นอันนี้ก็จะบวกพลังโจมตี 100 อัตรา crit rate 2.6 crit damage 5 อะไรพวกเนี้ย ให้ผมลองอัพให้ดูก็แล้วกัน นี่นะครับ ใช้ไป18ไป ได้มาเวลเดียว ได้มา3 point ก็อย่างเช่นผมอยากจะอัพ crit rate แล้วกัน ผมก็อัพเพิ่มขึ้น มันก็อย่างนี้ มันก็จะมีส่งผลต่อ ในส่วนของ BP ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ โคตรดี เพราะฉะนั้นสมุด EXP เนี่ย ก็สมควรที่ลงไว้เยอะๆ ที่ผมเตือนเนี่ยก็เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผม ไม่ค่อยลงสมุด EXP เท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นเลยขนาดนั้น แต่หลังๆก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าคิดผิด ก็เพราะฉะนั้นก็ควรลงจะลงไว้นะครับ อีก2อันในส่วนของ เซวิล่าพวกตัวของอัพเซวิล่ากับ player card เนี่ยถ้าหากว่าขาดแคลนจริงๆก็หาไว้ก็ได้ ในส่วนเนี้ยถ้าหากว่าใคร ขาดแคลนจริงๆก็ควรจะลงไว้แต่ เดี๋ยวผมให้ดูของผมแล้วกันของผมเนี่ยมันไม่ ได้อยู่ในโซนขาดแคลนแล้วก็ถามว่า หาได้จากไหนก็หาได้ในส่วนของกิจกรรมล้วนๆซึ่งพวกกิจกรรมเนี่ยมันแจกเยอะ โคตรๆนะฮะเห็นไหมเนี่ยสีทองผมแม่ง ประมาณ389เนี่ยโอ้โหคือแบบ เอามาทำไมเยอะแยะ <coughs> อันเนี้ยโหเดี๋ยว น้ำเงินนี่ก็ตันแล้วเนี่ย <laughs> ก็ พวก ผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอีเวนต์คุรุมิมันจะมีอีเวนต์ยึดดินแดนอยู่ ซึ่ง อีเวนต์เนี้ยมันแจกของเยอะมากพยายามทำให้มัน ครบๆไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองไปส่องเซิร์ฟ2ว่า สมควรที่จะ ทำอะไรบ้างแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองไปดูก่อนว่าเซิร์ฟ2เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ <laughs> โอเค โอ้ยไม่ใช่เนี่ย โอเคมากันที่อีเวนต์นะครับ Spirit Trial เนี่ยสมควรลงให้ครบ3รอบนะครับ เพราะว่ารางวัลที่ได้เนี่ยจะเป็นรางวัลในส่วนของ30เพชรพร้อมกับตั๋วนี้นะครับเอาไว้แลกชุดได้ ซึ่งถ้าลงทุกวันเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อเลย เช่นที่ผมลงทุกวันเนี่ยผมก็ตอนนี้ผมก็มีเกินมา300ใบแล้วก็พร้อมกับ costume ที่ซื้อครบแล้ว <laughs> คืออีเวนต์เนี้ยไอชุดนี้มาปุ๊บผมก็ซื้อเลยเพราะว่าแม่งมีเกิน ตอนแรกมีประมาณ400กว่าใบไง ก็เข้ามาปุ๊บก็ซื้อเลยอะไรประมาณนี้ ก็สมควรที่จะลงทุกวันเลยเนี่ยเพราะว่ามัน เป็นอะไรที่ดีมาก มันในส่วนของ online battle อันนี้ผม ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าไอ้พวก rune ซาแลมกีดเนี่ยยังไม่มาเนี่ยควรจะลงนะครับควรจะลงให้มันครบ3รอบทำตาม quest ไป แต่ถ้ามันมาไออันเนี้ยมันมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะครับ ที่จำเป็นต้องลงเนี่ยก็คือชาลามเกตเนาะ เข้าไปดูแล้วกัน ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟ2เนี่ยมันมีในโหมดของ fight อันนี้ไหมนะครับที่เป็นเล่น rank แล้วก็ต้องทำคะแนนให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดแล้วก็จะได้ reward นะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นโหมดใหม่สำหรับเซิร์ฟ2ก็ได้ แต่ก็ ตอนนี้ผมว่าน่าจะยังไม่เข้ามั้งโหมดนี้ก็ อันนี้ก็สมควรลงไว้ทุกอาทิตย์ทุกวันที่มันรี แต่ก็น่าจะยังไม่เข้าไม่เป็นไร มันจะมีชาแลม quest นะครับซึ่งจะได้กุญแจพวกนี้เอาไปสุ่ม หาพวก rune แล้วก็หาพวก gem ได้นะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็สมควรที่จะลงไว้ก็คือชาแลมเกตนะครับควรจะลงให้ครบในโหมด ในส่วนของระดับความยากสูงสุดนะครับในแหม่ เพื่อที่จะได้ของดีๆเนาะ แล้วก็ <coughs> rune challenge เนี่ย สมควรที่จะลงให้ครบนะครับ 6 รอบ 6 รอบ 4 รอบนะครับ D C B เนี่ย ควรจะลงให้ครบนะครับ A กับ S เนี่ย หาไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ของเซิร์ฟ R เซิร์ฟ1เนี่ย ตอนนี้มี SS แล้วก็ SS ก็ยากพอสมควร แล้วก็หายาก ถ้าหากว่าเราไม่เปย์จริงๆเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ใช้ ไม่ได้บวกเลย จริงๆก็ผมก็เห็นในเซิร์ฟกลุ่มเนี่ยมันก็ มีคนประกาศนะครับ แต่ก็ ผมก็ไม่เคยลงนะ เพราะว่าผมก็ ยังไม่ได้ปั้นตัวโหดถึงขนาดที่ใครเขาจะแบบอยากให้ผมไปช่วย ต่อไปเป็น Endless Corridor ก็คือไต่หอ200 ชั้นนะครับ อย่างแรกคือ 100 ชั้นแรกเนี่ย ควรจะไต่ครบ 100 เพราะว่ามันได้ตั้งกี่ร้อยเพชรวะน่ะ 200 เพชรหรือเปล่า แล้วก็ได้ไอ ผนึกสีเขียวนะครับ ผนึกสีเขียวเนี่ยจะได้ ประมาณ 30 อัน แล้วถ้าหากว่าเราลงตั้งแต่ชั้น 1 ถึง 100 เนี่ย โดยที่ไม่กด skip ถ้าเรากด skip เนี่ยมันจะได้ประมาณ 14 นะครับ 14 เศษ หมายถึงแบบไอเอามารวมมานะ มันจะได้ประมาณ 14 อัน ไอผนึกสีเขียว แต่ถ้าเราลงเองเนี่ย เราจะได้ประมาณ 18 ถึง 19 อันนะครับ เพราะฉะนั้นสมควรที่จะลงเองนะครับสำหรับหมวดนี้ชั้นที่ 1 ถึง 100 ส่วนชั้นที่ 100 ถึง 200 เนี่ย อันนี้ก็สมควรจะลง ถ้าหากว่ามีให้ลงนะ damage ก็ต้องถึงพอสมควรนะ ผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟ2เนี่ยมันมีหรือยัง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เสร็จคลิปนี้เดี๋ยวผมไปทัวร์เซิร์ฟ2แล้วก็ดูว่ามันมีอะไรมาใหม่ อะไรดีๆไหม ก็ ไว้ว่าเดี๋ยวค่อยพูดถึงกันก็แล้วกัน โอเค มันส่วนของ theater นะครับ theater เนี่ย มันจะมี challenge ในส่วนของ QBL อันนี้สมควรที่จะลงนะครับ สมควรที่จะลง ให้มันครบๆไป จริงๆมันจะมี3เลเวล เวล1เวล2เวล3มันจะมี3ช่วง มันจะหลังประมาณวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ประมาณเที่ยงคืนมั้ง พอรีเสร็จเนี่ยมันจะเริ่มที่เวล1ก่อน แล้วค่อยไปเวล2เวล3มันจะมีของรางวัลตามลำดับด้วย แต่ส่วนมาก ถ้าใครขี้เกียจตื่นไม่มาดูว่ามันเวล1ตอนไหนเนี่ย มันดีตอนไหนเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นเวล1เวล2นะครับ มันก็จะมาเวล3เลย เพราะชาวบ้านชาวช่องเขาตีไปหมดแล้ว <coughs> หมวดนี้เนี่ยก็ สมควรมาลง หาในส่วนของพวก keepsake นะครับ อย่างน้อยควรจะลงวันละ5รอบถึง10รอบนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ hard mode เนี่ยก็จะมีเศษตัวละครโยชิโนะด้วยนะ <laughs> ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าไอวินเซนมันเข้าหรือยัง ก็เดี๋ยวไปดูทีหลัง โอเคปะ โอเคครับ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็อารมณ์ประมาณนี้ ก็ส่วนหลักๆก็คือไปลง rune ให้มันครบทุกรอบ แล้วก็ ทำเคลียร์ quest ประจำวันอะไรให้มันเสร็จหมดไปนะครับ เคลียร์เข้าปั้นให้มันหมดไป เพื่อที่จะได้ <coughs> เพื่อที่ได้พัฒนาขึ้นอีกขั้นนะครับ โดยเฉพาะรูนเนี่ยทีมเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บอยู่สักพักเลยนะครับ อย่างเช่นที่ผมมีเนี่ย ผมก็ใช้เวลานานมากในการเก็บ ปัจจุบันก็ <coughs> ยังทำ GMSS ของคุรุมิเฮมิคุ ควีนไม่เสร็จเลยนะฮะ ส่วนของ Nightmare เนี่ยก็กำลังทำแบบ ขาดอันนึง <laughs> โอเคครับ ผมก็ที่จะอธิบายก็อารมณ์ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคำแนะนำที่ ผมจะฝากถึงผู้เล่นใหม่นะครับ ใครที่มาเล่นช่วงนี้ ก็ อย่าลืม ทำพวกนี้ให้มันครบๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้แต่ พึงขยันไว้ก็เป็นโอเคนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอเลยสั่งลาหน่อย
この格好にだんだん慣れてきたな。
อะไรกันเนี่ย